ลั่นเลยเปล่าอีหนูคู่หูพี่มาไอ้กระจอก
ควยมาดิสัตว์ป้ามสวนดิป้ามสวนดิ
ตายมึงสวนดิขยะมึงสวนดิเหี้ยหมาไอ้คุยเหี้ยขยะไอ้คุย
ไอ้คุยไม่อยากลั่นไปสัตว์ฮะไม่อยากลั่นไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยคุยมั่นใจคุยอะไรไว้สัตว์ชนะไอ้ดอกกูลูกเดียวคุยมั่นใจคุยอะไรไว้ขยะคุย
คนเท่าเล่าให้ฟังถ้าไม่
แก๊งกูเพิ่งขึ้นสองวันอ่ะกูอยากชิมพวกมึงไงคุยโนลิมิตไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูเตะโดนกูต่อยโดนกูสับโดนกูสอกปากกาดำปากกาแดงมันเป็นยังไงไอ้
อะไรขนาดนั้นน่ะ
มึงมันนี่
โหลกูตายเมื่อกี้กูตายเพื่อนเมื่อกี้กูตายคนเดียวเลย
โทษทีเพื่อนโทษทีเพื่อน
ถ้าฉันไม่ลืมเรื่องเรา แบบนี้แล้วมันจะผิดหรือเปล่า ดังรถที่เคยลิ้มลอง และรักตั้งแต่แรกเจอ รักก็คือรัก จะลบยังไงก็คงไม่จาง ต้องเปลี่ยนไว้ ให้เป็นน้ำ เปลี่ยนฉันนี่ไม่รักเธอคงไม่ได้ จากนี้ ไป แม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน และฟ้า อาจต้องล่มสลาย สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอม ยอมให้เธอไป ยอมมีน้ำตายอมเสียใจ แต่ความรักข้างใน มันคงลบไม่ได้ เคยเป็นแบบไหนก็คงต้องเป็นแบบนั้น จากนี้ ไป แม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน และฟ้า อาจต้องล่มสลาย สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอม ยอมให้เธอไป ยอมมีน้ำตายอมเสียใจ แต่ความ รักข้างใน มันคงลบไม่ได้ เคยเป็นแบบไหนก็คงต้องเป็นแบบนั้น เปลี่ยนไว้ ให้เป็นน้ำเปลี่ยนฉันนี้ไม่รักเธอคงไม่ได้ และฉันนั้นจะยอม ยอมให้เธอไป ยอมมีน้ำตายอมเสียใจ แต่ความรักข้างใน มันคงลบไม่ได้ เคยมีเธอไว้ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น อืม